คำนี้เราจะมาดูกันว่าตัว Class D นะ หัวใจหลักๆของระบบเครื่องเสียงนะครับ มันก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ตัวนี้เราเปรียบเสมือน เครื่องยนต์นะครับ แล้วจุดนี้ก็เหมือนกับแบตเตอรี่นะครับ ถ้า แบตเตอรี่ ไม่ดีคุณคิดว่ารถคุณจะสตาร์ทติดไหม แน่นอนครับสตาร์ทไม่ติดครับ สมมุติเครื่องเสียงของคุณมีปัญหาเรื่องระบบไฟ นะครับ แน่นอนครับว่า ตัวนี้ ต่อยังไงไฟก็ไม่ on นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เราไม่ดี ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป จะช่วยให้ระบบไฟของคุณดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมจะลอง ต่อตัวนี้ นะครับตัวคาปาคร่อมเข้าไปนะครับ ต่อปุ๊บ เห็นไหมครับ เครื่องเสียงคุณทำงานได้แล้วครับ เปรียบเสมือนรถยนต์นะครับแบตเตอรี่ดีสตาร์ทชึ่งทีเดียวก็ติดนะครับ ซึ่ง ตัวคาปานะครับ ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับในระบบเครื่องเสียงนะครับ ถ้าใครยังมีก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ไลน์เบอร์นี้เลยครับ ครับ หลังจากที่มัน on แล้ว on ไฟแล้วนะครับทีนี้ เราจะมาดูว่าตัวคาปาที่เรามีอ่ะ มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะลองปลดไฟออกนะครับ นะฮะ ครับ จะเห็นว่าดับหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เรามีตัวนี้ครับ ผมจะจ้ำไฟนะครับ เข้าตรงขั้วเลย นะครับ ดูดีนะครับ คือไม่ได้สายไฟจากแบตนะครับจากตัวคาปาล้วนๆนะครับ ปึ๊บ ทีนี้มาดูไฟ power นะครับ มันจะช่วยอะไรได้บ้างสังเกตเห็นไหมครับ power ติดแล้วครับโดย ใช้ตัวคาปาตัวนี้นะครับไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 16 ฟาราดนะครับ ตัวนี้ 20 ฟาราดครับส่วนตัวนี้ 5 ฟาราดทีนี้ เห็นไหมครับแม้แต่11 โวลต์ก็ยังทำงานนะครับ ผมจะปลดตัวนี้ออกนะครับ เราจะไปลองตัว 5 ฟาราดดูนะครับ มาลองกันดูครับช่วยอะไรไหม ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะจ้ำอย่างนี้เลย ดูไฟ power นะครับ ครับ คุณก็เห็นประสิทธิภาพของตัวคาปาแล้วนะครับ ว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือระบบไฟในหายห่วงได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีตัวนี้ติดรถคุณไว้นะครับ สนใจทักมาได้ที่เทพออโต้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ